วันนี้ตั๊กก็จะไปส่งน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ เขาก็บอกว่าให้ตั๊กนั่งคุยกับเขาก่อนนะคะ จนกว่าคุณครูจะมาถึงให้กลับนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะคะ ทุกคน ฝนรินปรอยๆ นะคะ ก็พากันตากฝนมาโรงเรียนเลยนะคะ พอส่งน้องออโต้ที่โรงเรียน ตั๊กก็กลับมาที่บ้านนะคะ ก็มานอนพักผ่อนทั้งวันเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ทุกคน ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ ในบ้านนะคะ แล้วก็ไม่ได้ไปไหนด้วยนะคะ มีแต่นอนนะคะ ตกเย็นมานะคะ ตั๊กก็จะไปรับน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ ยุงกัดมาหนึ่งตัวนะคะ ตอนเดินกลับก็บอกว่าอยากกินไอศกรีมนะคะ ก็เลยพาไปซื้อนะคะ ตั๊กก็จะชวนน้องออโต้ไปโลตัสนะคะ ทุกคน จริงๆ ตั๊กรอไปกับน้องออโต้นั่นแหละนะคะ เดี๋ยวเขาจะหาว่าไปแล้วไม่ชวนนะคะ เพราะว่าไม่ได้พาเขาไปหลายอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคน ไปครั้งนี้ก็คือของถูกมากเลยนะคะ หนึ่งแถมหนึ่งเยอะมากๆ เลยนะคะ ตั๊กก็จะไปซื้อพวกครีมอาบน้ำ ผงซักผ้าอะไรแบบเนี้ยค่ะ ทุกคน แบบทำในบ้านนะคะ มันหมดทุกอย่างเลยนะคะ ผงซักผ้าก็ซื้อถุงใหญ่ๆ เลยนะคะ ซื้อมาครั้งที่แล้วใช้ได้ประมาณ 3 เดือนมั้งค่ะทุกคน จ่ายเงินไปก็ประมาณ 2,000 บาทนะคะ เช็คบิลมาไม่มีส่วนลดนะคะ ทุกคน ไม่เหมือนครั้งที่แล้วนะคะ กลับมาที่บ้านตั๊กก็จะมาจัดของใส่ตู้เย็นนะคะ อันไหนใส่ตู้เย็นก็เอาใส่ตู้เย็นนะคะ อันไหนเก็บด้านนอกตั๊กก็จะเอาเข้าตู้เลยนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวอยู่นะคะ แล้วก็ซื้อซูชิมาด้วยนะคะ ทุกคน หิวนะคะ วันนี้ก็ออกกำลังกายไปนิดเดียวนะคะ เพราะกว่าจะถึงบ้านก็เกือบจะมืดแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้ตั๊กก็จะไปหุงข้าวนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะไปแช่ข้าวไว้นะคะ ทุกคน ไว้หุงตอนพรุ่งนี้นะคะ ก็เทลงไปเยอะหน่อยนึงนะคะ แช่ข้าวไว้ ตั๊กก็จะมาสอนการบ้านน้องออโต้นะคะ ตอนที่สอนการบ้านน้องออโต้ ตั๊กก็ไลฟ์สดนะคะ พูดคุยกับพี่ๆ นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ตั๊กกับน้องออโต้ไลฟ์สด แล้วก็มีคนดู 80-90 คนนี่แหละมั้งนะคะ ดีใจมากๆ เลยนะคะ ทีนี้ตั๊กจะบอกว่าคลิปมันไม่ถึง 3 นาทีนะคะ ตั๊กก็เลยต้องเอามารวมกับวันใหม่นะคะ ตั๊กก็ไปส่งน้องออโต้เหมือนเดิมนะคะ กลับมาที่บ้านนะคะ ตั๊กก็จะมาทำความสะอาดบ้านนะคะ ล้างถ้วยล้างชามอะไรให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็เติมของที่หมดไปใส่ไว้ที่เดิมนะคะ ไปโลตัสมาเมื่อวานก็ได้แก้วมาด้วยนะคะ สี่ใบ เอาไว้ให้น้องออโต้กินโอวัลตินนะคะ แก้วเยอะๆ ก็คือแตกหมดเลย หรือว่ามันหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ ทุกคน สุดท้ายไม่เหลือสักใบเลยนะคะ ล้างถ้วยล้างชามเสร็จ ตั๊กก็จะมาเช็ดกระจกด้านบนนะคะ ตั้งแต่ซื้อบ้านมายังไม่ได้เช็ดเลยนะคะ พอได้ไม้เช็ดกระจกก็มีโอกาสได้เช็ดพอดีเลยนะคะ เช็ดกระจกเสร็จตั๊กก็จะมาดูดฝุ่นนะคะ แล้วก็ถูพื้นด้วยนะคะ ไม่ได้ทำหลายวันนะคะ ทุกคน ก็จะสกปรกหน่อยนะคะ ถูพื้นสองรอบนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะมาเติมน้ำยาถูพื้นใส่ขวดไว้นะคะ อันนี้ก็คือหมดแล้วนะคะ ทุกคน เติมแรกๆ ก็ดีอยู่นะคะ ตอนสุดท้ายก็หกหมดถุงเลยนะคะ จังหวะยกถุงเท นะคะ ทำความสะอาดบ้านเสร็จตั๊กก็จะไปรับน้องออโต้ที่โรงเรียนนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ทุกคน กินไอศกรีมทุกวันเลยนะคะ ทีนี้ก็พากันเอากระเป๋าไปเก็บที่บ้านนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะไปหาซื้อผักที่ตลาดนะคะ เมื่อวานนี้พาน้องออโต้ไปโลตัสก็ผ่านมาทางนี้ น้องออโต้บอกว่าพาหนูมาเล่นที่นี่หน่อยนะคะ ตั๊กก็เลยพามานะคะ ลมเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนเย็นน่ามานั่งเล่นนะคะ แต่มันก็จะแดดร้อนนิดนึงนะคะ ทุกคน นั่งเล่นได้สักพักนะคะ มองไปเห็นฟ้าก็มืดมาอีกแล้วนะคะ ตั๊กก็เลยต้องชวนน้องออโต้รีบไปซื้อผักนะคะ พอเดินตลาดเสร็จกำลังจะขับรถกลับนะคะ ฝนก็ตกมาเลยค่ะ